กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศสาวบัวกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวบัวก็ได้มาบ้าน หนองกระดองเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาหาอีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นยังตกทุกข์ได้ยากพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นบ่มีนาเฮ็ด บ่มีข้าวกินเฮาพ่อแม่พี่น้องก็พอได้แต่รับจ้างซื้อข้าวกิน ไปแต่ละมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวบัวก็ยังบ่ค่อยฮู้รายละเอียดปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเข้าไปโชไปถามพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาฮอดเฮือนซานของเพิ่นแล้วเนาะเฮาก็สิได้ขึ้นไปหาเพิ่น ขึ้นไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยเนาะ สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดีบ่ล่ะ
สบายดี
สบายดีเนาะ ยังจักเดือนได้นี่
4 เดือนเลย
4 เดือนเพิ่นชื่อหยังอะนะ
ชื่อพึ่ง
ชื่อพึ่ง นั่นกับลูกบ่
ลูก
ชื่อหยัง
ชื่อทะลอม
จักปีแล้วนะ
11 12 ปีเลย
12 ปีเนาะ เอื้อยชื่อหยังเอื้อย
ชื่อลม
ชื่อลม อายุได้จักปีแล้ว
29
29 ปีเนาะ ผัวได้สะผัวไปใช่
ผัวอยู่ <laughs> ที่ลม
ผัวไปดินเนาะ มีลูกมีเต้าจักคนละ
สามคน
สามคน สามทั้งผู้น้อยเนาะ เพิ่นไปดินเบิดบ่ ดินเนาะ ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเอาใช้สามากิน
ซื้อกิน
ซื้อกิน
หาแต่ละหน่อยซื้อกิน บ่ บ่ได้เฮ็ดกิน
บ่มีนาเนาะ
โด
มีแต่ซื้อกิน ไปหาเงินอยู่ไสซะ
โอ้ยหาตามบ้านนั่นแหละมีผู้จ้างเข้าไป
พอได้
บ่มีแล้วก็อยู่
พอได้มาซื้อกินเนาะ
โด
เลยเลย กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินเลย
กินกับหยัง
จะบอกพริกนี่ก็ยังกิน
จำแจ่วหมักพริก
โด
บ่ได้หากบหาเขียดบ่ฝนตก
บ่ได้ไปหาแท้บ่ได้
เนาะเอ้ยอะ เห็นคนนะบ่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ ลูกชายบ่ได้ไปเฮียนบ่
บ่ บ่ได้เข้า ออกเลย
ออกแล้ว เพิ่นเฮียนห้องหยังอะนะเพิ่นคือออกไวแท้
ห้องป.5
เรียนของป.5เนาะคือผ้าออกแท้นะ
บ่มีเงินเข้าแล้วก็บ่เข้า
บ่มีเงินจ้างบ่
บ่มีเงินเรียน เออ เสียหันเสียนี่เฮ้ย
ลูกผู้นั่นก็บ่ได้เรียนบ่
บ่เรียน
ให้ออกเบิดบ่
ออกเบิดเลยลบ
ออกเบิดเนาะ
ในตาราง
ยังน้อยอยู่
บ่เรียน บ่เรียนให้เรียนก็บ่เรียน
เนาะ นี่ผู้หญิงผู้ชายนี่
ผู้หญิงนี่
ผู้หญิง เนาะ เรียนเพราะอ่านได้เขียนออก จังยา <coughs> เนาะเอ้ย กินน้ำกินอยู่ใช้สาน้ำอาบน้ำหยัง
อาบน้ำน้ำเจ้าแม่
กินน้ำซื่อบ่
เธอกินน้ำมันน้ำสาง
บางทีก็กินน้ำก๊อกบ่
แล้วเธอก็ซื้อ เออไปซื้อกินน้ำสางน้ำกอก
เนาะ นี่กินข้าวแล้วบ่นี่ผู้น้อย
กินแล้ว
กินได้เลยหย่ำนะบ่หย่ำเอาบ่
ยัง
หรือว่าข้าวซื่อเห็นบ่
เขาซื้อกิน2 เดือนแล้วมันยาบ่กินได้บ่เนี่ย
บัดนี้กินข้าวหย่ำ
ไม่ได้นมไม่ได้กิน
กินแต่นม
ไม่ได้กิน
เนาะ ข้าวชื่อแต่กี้ป้อนก็กินอยู่บ่
กินเนี่ยครับในท้องเดือนนะกิน ภรรยาบ่กิน กินแต่นม
บ่กินเลยบัดนี้
เดี๋ยว
นาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเอ้า บ่ได้เฮ็ดนำพ่อนำแม่บ่ซะ
บ่บ่ได้เฮ็ดน้าน้อยเดียวเพิ่นก็เฮ็ด
ก็ปะให้แม่เฮ็ด
เพิ่นก็บ่มีกัน โดย พ่อแม่ก็บ่มีไปเกิดข้าวก็ซื้อกิน
บ่ได้ไปหาเฮ็ดนำหมู่บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปอยู่ละล่าเนาะ
โดย
มีแต่หาเงินชื่อข้าวอย่างเดียวเนาะ จะเอ จักเดือนแล้วนะ
4 เดือนเลยนะ
4 เดือนเนาะ มีลูกจักคนก็
3
3ยังสิเอาอีกอยู่บ่
บ่พอแล้ว
พอแล้วเนาะ บ่มีนาเฮ็ดเนาะ
โดย
พอแล้วเนาะ3คนเลย
โดย
นี่ก็เฮือนซาน บ่มีหยังขังเนาะ โล่งแบบนี้เลยเนาะเฮือน
บ่มี โดย
ครัวก็อยู่แบบนี้เลยเนาะเฮือนครัวเนาะ
นี่
เวลาฝนตกมาเอามานี่บ่
ฝนตกก็เปียกกันอะไรกันเลย
บัดเฮือนครัวได้สาจุพื้นจุไผใช่
เอาเข้ามาพี่
เข้ามานี่เนาะ
มันห่วยฝนกันแล้ว
นี่ก็หัวหน้าบ่
หัวมันตก
เสื้อผ้าก็เบิดเท่านี้นั่นเนาะ กินข้าวกับแจ่วพริกบ่
โดย
ถ้วยบวงก็เบิดเท่านั้นเนาะ
โดย
อ๋อจ้ะ
ได้จ้ะ
อันนี้ ชวนไผซะนี่
สวนเองเลย
ของเจ้าบ่ปลูกพริกเนาะ ปลูกขายบ่นี่ปลูกไว้กิน
ปลูกไปกิน
หลายก็ขายเนาะ
ได้ข้าวกับน้ำ
ดู ฝนตกกะบ่พะบ่หยังบ่คือปึงอยู่แท้น่ะ
หัวเลย หัวสีหัว
หัวเนาะ พี่เนาะเฮือน ซานของเอื้อยเพิ่น ประมาณนี้ โล่งเลยเนาะ
โดย
บ่มีหยังขังอัดเนาะนี่
โอ้ย
น่ะละไอ้ยะ บ่ได้มีญาติพี่น้องบ่
มีอยู่
ญาติพี่น้องเจ้าหั่นบ่
มีญาติพี่น้องกันด้วย ใกล้ๆนี่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เพิ่น
เขาก็เฮ็ดเขาเลย
บ่ได้ไปเฮ็ดนำเพิ่นเนาะ
บ่
เพิ่นก็นาบ่หลายบ่
นาบ่หลายเฮ็ดน้อยเขาก็อึดคือกัน เฮ็ดนายังซื้อข้าวกินคือกันเลย
ญาติพี่น้องหั่นบ่
นาน้อย โดย
ก็บ่ได้ไปเฮ็ดนำเพิ่นเนาะ มีแต่หาเงินซื้อข้าวกินอย่างเดียว
โดย มีคนจ้างก็ไปบ่มีก็ บ่ได้ไป
ก็อยู่เอาลูกเนาะ
โดย
บ่ได้เผาถ่านเผาหยังบ่
บ่ บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเนาะโดยเลย
ค่ะ
เอาแต่ผู้น้อยนี่ผู้เดียว บ่ได้หาต่อยไข่มดดอกมดแดงมาขายมานั่นบ่
ยากดูบ่ได้ไป
ลูกชายก็เอาบ่ได้เนาะ มีผู้เดียวนี่บ่ผู้หญิง
ผู้เดียวนี่
<laughs> สิได้ลากลับเอาเงินให้หมอน้อยก่อน ไว้ซื้อขนม20,000นะนางอะ
<laughs> สบายดีนะ
จับเอาจับเอา ไว้ซื้อขนมกินเด้อ เมื่อยบ่นะคือนั่นแท้หันใจแท้นั่น ผู้น้อยนี่
ใจ
คือหึคือหะแท้นะ เพิ่นเมื่อยบ่ หรือเพิ่นเป็นแบบนั้นบ่
เป็นบ่นี่ เป็นหวัดบ่
เป็นหวัดเนาะ ก็โอเคเนาะ สิได้ขอตัวลากลับก่อนเนาะ สบายดี
โดย บายดี
สบายดีบ่ละ สบายดี สบายดี สิได้ลงถ่ายรอบๆเพื่อนกันเนาะ ประมาณนี้เนาะ เฮือนซาน ถ้าว่าฝนตกมันก็ฮั่วนะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้ เฮือนซาน ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเอื้อยบ่มีไฮ่บ่มีนาเฮ็ด ก็ถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดี ถ้าอยากช่อยทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ติดต่อทางมาทางสาวบัวได้ กะเฮือนซานเราก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง กะถ้าว่าสาวบัวถ่ายผิดพลาดไปกะขอโทษขออภัยนำเด้อ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัว พอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอกล่าวคำว่าสบายดี